คุณไม่ยอมปล่อยเขาหรือเขาอะไม่ยอมไปเองนะคะ ในความสัมพันธ์ที่แบบบวมๆเธอ ความสัมพันธ์ที่แบบ move on เป็นวงกลม สี่เหลี่ยมคางหมู ไม่ปล่อยกันไปไม่ปล่อยกันมาสักทียังมีการแอบส่องแอบมอง มีการแบบเออเหมือนแบบทิ้งระยะห่างแต่ยังมีความห่วงใยอะเธอ เป็นความสัมพันธ์แบบหน่วงๆที่ใช้ใช้แบบสถานะอะไรไม่ได้เลยแบบ จะเป็นแฟนก็ไม่เป็นแฟน จะเป็นแฟนเก่าก็ไม่ใช่ คนคุยก็ยังไม่ใช่ เป็นไรไม่รู้นะคะอ่ะเดี๋ยวแม่จะดูให้นะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันเป็นเพราะว่าเธอหรือเปล่าสาวที่ไม่ปล่อย หรือเขาอะไม่ไปอ่ะมาดูกันนะคะ ใครอยู่ในสถานการณ์หน่วงๆนี้ พิมพ์ว่าวิดวิดอ่ะมาดูกัน ก่อนอื่นขอดูลัคนาราศีก่อนนะคะ ถ้าเกิดมันไม่ตรงก็คือปัดปัดทิ้งไปเลยเธอ อันนี้คือไม่ใช่ช่องของเธอแล้ว เธอไปหาช่องอื่นนะจ๊ะอ่ะส่วนใครนะคะที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ จะตรงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะดูอะเธอ เนี่ยอยากจะแบบฝืนดูต่อมันก็จะตรงแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเธอ ถ้าเกิดแบบไม่มีวันเกิดของเธอนะอ่ะ ฉันจะดูให้นะ ได้อะไรบ้างนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ หนึ่ง หก สิบหก ยี่สิบหก นะคะ คนเกิดพฤษภกันมังกรนะคะ วันลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง วันเสาร์เธอ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สอง นะคะ ยี่สิบ นะคะ ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า พฤษภกันมังกรค่ะ คนเกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะ ราศีมีนนะคะ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง จ้า หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่แบบว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าดิฉันนะคะ รอคิวหนึ่งวันนะคะ แบบด่วนรอคิวแค่หนึ่งชั่วโมงจ้าอ่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาคนนี้เนี่ย ตกลงไม่ปล่อยหรือคุณไม่ไป เดี๋ยวแม่จะแบ่งเป็นสองกองแล้วกันนะอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่งใครนะคะที่แบบแม่ขาหนูอยากจะเรียนนะคะ เรียนเนี่ยแบบมีแบบสดกับแบบแห้ง แบบสดนะคะ ราคาแพงค่ะ แม่แถมไพ่ยิปซีนะคะ กล่องใหญ่ อันนี้คือกล่องเล็กเนาะ แล้วก็แถมสองการตลาดนะคะ สามคือเธอสามารถแบบโทรหาฉันได้เป็นวิดีโอคอลโทรคุยกันนะคะ แล้วก็เซฟคลิปเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อม พี ดี เอฟ ไฟล์นะคะ นะ แล้วก็แถมการดูดวงแบบพื้นดวงจุกๆไปเลยนะจ๊ะ ส่วนแบบแห้งนะคะก็จะให้ที่สองใบเทานะคะ แล้วก็แม่อัดคลิปเอาไว้ให้แล้ว แปด คลิปนะคะ มี พี ดี เอฟ ไฟล์ค่ะ ไม่ได้แถมไพ่นะจ๊ะ กดที่หน้าดิฉันนะคะ มีโปรดาวย้ายด้วยนะ อ่ะ เลือกสิ เลือก เลือกเร็ว กองหนึ่ง กองสอง หนึ่ง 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 สอง คิดว่าเลือกได้แล้วเนาะ อ่ะ แม่สมาธิดูสั้นๆนะคะ <laughs> แม่ดูจะพูดเร็ว อ่ะไหนดูซิว่า ถ้าคุณเลือกกองไหนพิมพ์ให้แม่ด้วยนะคะสำหรับกองแรกนะคะ มีอะไร มี The Magician ขึ้นมานะคะ Eight of Pentacles นะคะ Eight of Cups นะคะ Nine อ่ะ Knight of Wands นะคะ แล้วก็ Two of Wands กองนี้นะเธอ ฉันอยากจะบอกว่า ความสัมพันธ์คุณกับเขามันเคยจบมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม ถ้าใช่ติ๊กถูกนะคะ คนคนนี้ ไม่ปล่อยคุณไปเธอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเธอไม่ปล่อยเขา เขาอะไม่ปล่อยเธอ เขาอะทุกครั้งที่แบบ เออ ห่างหายกันไปหรือเทคุณไปหรือว่าคุณเทเขา เขาเทคุณอะไรแบบเนี้ย ห่างกันอะไรแบบเนี้ย ยังไงก็จะมีเรื่องให้แบบมาติดต่อกันอยู่ดีนะคะ แล้วอาจจะมีการบังเอิญมาเจอกันด้วยเธอ เพราะฉะนั้นนะคะ กองนี้ฉันบอกได้เลยว่ายังไงความสัมพันธ์เธอก็ไม่จบ ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอไม่ได้คุยกันแล้ว เดี๋ยวจะมีการวนกลับมานะคะ แม่คิดว่าอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครแบบห่างกันไปประมาณสามเดือนแล้วนะ ถ้าสามเดือนแล้วนะ อีกสองอาทิตย์เขาจะติดต่อกลับมานะคะ ยังไงเขาก็ไม่ปล่อยคุณ เขาไม่ปล่อยคุณ ไม่ใช่คุณไม่ปล่อยเขานะจ๊ะ สำหรับกองแรกนะ ส่วนกองที่สองเธอมาขึ้นมา Seven of Swords Queen of Swords Six of Swords Death แล้วก็ Knight of Pentacles เธออันเนี้ย ดูเหมือนกับว่าถ้า ถ้าเป็นผู้หญิงมาดูนะคะ คุณผู้หญิงอ่ะ คุณพยายามตัดเขา แต่ตัวเขาอ่ะก็ยังไม่จบสักที ชอบ ชอบกลับมาทำให้คุณหวั่นไหวอยู่ตลอดเนาะ ส่วนถ้าคุณเป็นคนผู้ชายนะคะ ผู้หญิงของคุณอ่ะตัดคุณไป แต่คุณอ่ะพยายามกลับมาหาเขาเธอ ถามว่าความรักความสัมพันธ์มันไปต่อได้ไหม มันไปต่อได้ช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะคะ หากคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้ชายของคุณอ่ะจะกลับมาในช่วงมกราคมปีหน้า แล้วก็พยายามพิสูจน์ตัวเองนะคะ เพื่อว่าให้คุณน่ะรักเขานะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคุณผู้ชายนะ ฉันจะบอกให้ว่าเขาพยายามตัดเธอ แต่เธอไม่ปล่อยเขา แล้วถ้าเกิดเธอซื้อของกุ๊บกิ๊บกิ๊บเก๋นะคะ ในช่วงมกราคมนะคะ ซื้อไปให้เขาไปเปย์เขาอะ เธอจะได้ใจเขานะจ๊ะ อ่ะจบกันไปแล้วนะคะ เลือกกองไหนอะบอกแม่ด้วยนะคะ กองหนึ่งกองสองน่ะ พิมพ์คำว่าวิดวิดด้วยนะ ในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยได้คุยกันเนี่ย เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่วิทวิทจะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองนะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ ตรงแค่ ยี่สิบ ค่ะ ส่วนใครนะคะ ที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะตรงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปได้เลยจ้ะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ ส่วนใครที่แบบแม่ค่ะ หนูอยากจะเช็คดวงส่วนตัวกับแม่เลย เปิดหรือยัง แม่เปิดรับอยู่นะคะ อยู่ที่หน้าแม่ตรงนี้ กดตรงหน้าแม่นะจ๊ะ บุญสัมพันธ์คุณจะรู้ว่าต้องกดตรงไหนต่อเนาะ รอคิวหนึ่งวันนะคะ ส่วนคิวด่วนรอแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเธอ เดี๋ยวก็จะได้คิวแล้ว สองสิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ มีนกรกฎพิจิก สองสิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ วันจันทร์ราศีมีนนะ หกสิบหก ยี่สิบหก มิถุนตุลกุมนะคะ สามสิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ อืม เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ พฤษภกันมังกร ลัคนาราศีตุลทั้งหมดนะคะ ถ้าใช่ไปต่อได้เลยจ้ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ในช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เจอกันเนี่ย เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณบ้างไหม หรือมีแค่คุณนะคะที่คิดถึงเขานะ Nine of Swords คิดถึงมากๆนะคะ บางคู่บางคนนะคะ ตัวเขานอนไม่หลับเลยทีเดียวนะคะ อ่า นี่อะไรเอ่ย The Magician ขึ้นมานะคะ เขาอยากจะคุยกับคุณนะคะ Ace of Wands ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวอ่านทีเดียวแล้วกัน The Empress นะคะ โอ้ไพ่ดีหมดเลยเธอ เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับนะคะ อยากพูดอยากคุยกับคุณ แต่ในตอนนี้นะคะ เขาอาจจะยังไม่สะดวกนะคะ หรือคุณกับเขาจะมีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้เนาะทำให้เขานะคะไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาคุยกับคุณตรงไปตรงมานะอะระยะเวลาที่แม่เห็นว่าจะได้คุยกันแบบดีๆนะคะ น่าจะเป็นช่วงวันพุธนะคะ หรือว่าอ่าวันศุกร์นะคะ หรือนับไปอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะจริงๆอะมันก็มีความหวังนะคะที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นตัวจริง หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้นกว่านี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เธอ ถามว่าคิดถึงมากขนาดไหนคิดถึง มากกว่าที่คุณคิดถึงเขา อืม นะจ๊ะ แต่ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่เก็บอารมณ์ค่อนข้างเก่งนะคะ ไม่พูดกับเพื่อนเลย ไม่เคยปรึกษาเพื่อนนะคะ เรื่องเกี่ยวกับคุณนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อไปดี เพราะตัวเขาเองคิดว่าการปรึกษาเพื่อนเนี่ย มันเหมือนประมาณว่าตัวเขาเองอะก็เป็นเสือร้ายท่านหนึ่งนะจ๊ะ ก็คือไม่เคยที่จะแบบมีอารมณ์ประมาณว่าเป็นผู้ตามอะเธอ คือเขาอะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์มาตลอดใช่เปล่า แล้วการที่เขาจะไปปรึกษาเพื่อนเนี่ย มันเหมือนเป็นอะไรที่แบบขัดใจอะเธอ ตัวเขาอีโก้สูงไง เขาคิดว่าเดี๋ยวเพื่อนก็จะ อุ๊ย อุ๊ย เสือมีปัญหาเหรอ อะไรแบบเนี้ย เขากลัวเพื่อนแซวค่ะ เขาก็เลยไม่ปรึกษาเพื่อนเนาะ ความคิดถึงตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะจ๊ะ สำหรับความรู้สึกณวันนี้เวลานี้ที่ไม่ได้คุยกันนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวขอแถมให้อีกข้อนึงนะ ระหว่างที่ไม่ได้คุยกันนะคะ ที่ คุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณเนี่ย เขาแอบมีคนอื่นนอกจากคุณหรือเปล่านะจ๊ะ ใครไม่ชอบนะคะ แบบ เอ่อ ในหัวข้อที่สองนะคะ สามารถที่จะปัดผ่านไปได้เลยนะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ส่วนใครนะคะที่แม่ขาหนูอยากจะอ่านไพ่นะคะ ยิปซีเจาะใจเขานะคะ อยากรู้อนาคตนะคะ สามารถลงเรียนกับแม่ได้ มีแบบสดนะ ถ้าแบบสดก็เป็นวิดีโอคอลคุยกันนะคะ ก็จะเรียนทั้งหมด สิบ ชั่วโมง แล้วแม่จะแถมไพ่ยิปซีไปด้วยนะคะ แล้วก็แถมการตลาดไปด้วยค่ะ สำหรับคนที่แบบอยากจะทำการตลาดปั้นช่องปั้นช่อง เดี๋ยวแม่จะช่วยนะคะ ส่วนใครที่แบบแม่ขาหนูอยากจะเรียนราคาย่อมเยา เอาแบบแห้งไปเลยค่ะ แม่อัดวิดีโอเอาไว้ให้ แปด วิดีโอแล้วนะคะ อยู่ที่ สอง ใบเทานะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้ได้เลย มีโปรดาวย้ายด้วยนะเธอ จะได้ในราคา หนึ่งหก สิบหก ใบแดง อืม นะจ๊ะ ใช่ไหม เออ ใช่ ที่หน้าแม่นะคะ อ่ะ Five of Swords นะคะ Four of Swords ค่ะ Nine of Cups นะคะ Page of Cups The Sun มีคนเข้าหาเขาถึงสองคนเธอ มีคนอายุเท่ากันกับเขานะคะ แล้วก็มีคนอายุน้อยกว่า แต่ถามว่าเขาสนใจไหม เขาไม่ได้สนใจเธอ เพราะว่าสองคนนี้มันบุคลิกไม่เหมือนเธอ คือเขาเองนะคะ อาจจะชอบคนที่แบบแสบๆซนๆนะคะ เขาไม่ชอบคนมาแบบ ยังไงดี มาแบบเข้าหาเขามากเกินไปอะไรประมาณเนี้ย เขาไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นนะสองคนเนี้ยไม่ใช่สเปคค่ะ มีคนเข้าหาจริง แต่ตัวเขาไม่ได้สนใจนะจ๊ะ ใครชอบคำทำนายแม่ พิมพ์คำว่าวิดวิดนะ